สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนนะครับเรื่องของการฝึกนะครับพัฒนามือขวานะครับ บางคนนะครับจะติดนะครับการดีดขึ้นนะครับ ดีดขึ้นแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่ดีดขึ้นแล้วมันขัดนะครับ ก็มีเยอะเลยนะครับ หลายๆคนที่เจอปัญหานี้นะครับสำหรับมือใหม่สำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานนะครับ หลายๆคนตีลงได้นะครับ แต่ตีขึ้น ยังรู้สึกขัดๆอยู่นะครับ โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวิธีที่จะแก้นะครับ และปรับเพื่อให้เราดีดได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลาดีดขึ้นนะครับ แบบนี้ นะครับ โอเค เรามาพูดถึงเรื่องของการจับ pick ก่อนนะครับ บางทีเนี่ยคนที่เล่นหัดเล่นใหม่ๆนะครับ ให้สังเกตนะครับ เอาเนื้อ pick เอา pick เนี่ยเนื้อ pick ตัวนี้เข้าไปในสายกีตาร์เยอะมากเกินไปหรือเปล่านะครับ ในลักษณะของสายนะครับ ถ้าเปรียบเทียบตัวนี้เป็นอย่างเงี้ยครับเป็นสายนะครับ เราจับ pick เนี่ยแล้วเรา เอานิ้วเนี่ยแปะนะครับเข้าไปลึกเกินไปไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแปะเข้าไปลึกเกินเนี่ย มันจะเกิดแรงต้านมากขึ้นนะครับ เราอาจจะใช้แค่ปลายๆเห็นไหมครับ ช่วงปลายๆช่วงนี้ดีดนะครับ ให้มันผ่านไปอย่างง่ายนะครับ แบบนี้นะครับ หรืออาจจะใช้เป็นวิธีการบางคนเนี่ย ทำ pick เป็นแนวตรงเกินไปนะครับ เป็นแนวตรงแบบนี้นะครับพอทำเป็นแนวตรงมากเกินไปเนี่ย เวลาเราดีดนะครับ มันก็จะเกิดแรงต้านมากเห็นไหมครับ ลองเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นแบบเห็นไหมครับแอน pick ลงมาแบบนี้หน่อยนะครับ แล้วดีดขึ้น มันอาจจะง่ายขึ้นนะครับ ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาฝึกดีดขึ้นอย่างเดียวนะครับ ผมจะให้ฝึกนะครับตามอัตราจังหวะของโน้ตตัวดำนะครับ คือดีดขึ้นอย่างเดียวนะครับ ทุกๆเคาะเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เล่นตามความเร็วนะครับที่ 60 BPM นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมกันนะครับ นะครับ ดีดขึ้นอย่างเดียวนะครับ 1 2 3 ไป one two three four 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 นะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปดีดให้ครบทุกสายนะครับ เอาแค่สาย 1 สาย 2 สาย 3 สาย 4 ก็พอนะครับ หรือเอาแค่ 1 2 3 ก็ได้นะครับ one two three four one two three four one two three four นะครับเห็นไหมครับ ขยับแขนตามที่ผมขยับนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับก็ลองพยายามฝึกนะครับแบบนี้ดูดีดขึ้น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 แบบนี้ไปเรื่อยๆอยู่ว่างๆก็ถ้าไม่ได้ฝึกตาม ที่เปิด metronome ก็ดีดขึ้นไปเรื่อยครับสบายๆนะครับเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคพอเราเล่นคล่องแล้วนะครับก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนเรารู้สึกว่ามันคล่องที่สุดนะครับโอเคครับพยายามฝึกดูนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ